ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ Lisa แทบไม่ต้องร้องเพลง อึ้งแล้วทุกปารีสมีแต่ Money จริงๆ น้องจดโพยทำแบบนี้ทำปารีสอึ้งหนักมาก สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องน้องลิซ่ากับ Blink ปารีสกันสักนิดนึงค่ะ สมาชิกเปิดฉากทัวร์ยุโรปนะคะ กับการแสดงครั้งแรกที่อังกฤษ ต่อมาแสดงที่สเปนค่ะ แล้วก็แสดงที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนี เช่นเคยนะคะ สมาชิกก็ทำทั้งเมืองนี้สนุกเมามันค่ะ ทำไฟลุกภายในพริบตา โชว์ perform อย่างสมบูรณ์แบบขั้นสุดค่ะ ล่าสุดสมาชิก BLACKPINK ก็ทัวร์ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก่อนที่สมาชิกจะแสดงค่ะ Blink ปารีสก็มีกิจกรรม ก็มีสร้างความตื่นเต้นในครั้งนี้อีกแล้วนะคะ ด้วยการร้องเพลงและเต้นเพลง Lalisa ของน้องลิซ่าค่ะ ผู้คนคือเยอะมากๆ มารวมใจกันเพื่อน้องลิซ่าสร้างความสนุกสนาน หลังจากที่น้องลิซ่าโชว์การแสดงที่อเมริกาเหนือนะคะ ก็คาดว่าทวีปนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของเพลง Money อย่างแน่นอนค่ะ และพอเปิดการแสดงที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะได้เห็นว่าไม่ใช่ที่อเมริกาเหนืออย่างเดียวแล้วค่ะ เพลง Money น่าจะครองทุกพื้นที่ ครองทุกทวีปซะจริงๆค่ะ เพราะเมื่อถึงการแสดงโซโล่ของน้องลิซ่านะคะ เพราะถึงการแสดงโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่านะคะ น้องก็แสดงอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ โชว์ perform ที่ดีขั้นสุดนะคะ แสดงเพลง Lalisa และเพลง Money ค่ะ และเมื่อน้องร้องเพลง Money นะคะ โอ้โห น้องลิซ่าแทบไม่ต้องร้องเพลงนี้เลยค่ะ Blink ฝรั่งเศสจัดการให้นะคะ ร้องแบบปากเปล่าค่ะ ร้องแบบทุกคนนะคะ ดังกระหึ่มมากจริงๆ ขนลุก Amazing มากๆค่ะ ในส่วนของน้องลิซ่าเองนะคะ ก็เลยจัดให้ค่ะ ตอบแทนฝรั่งฝรั่งเศสด้วยการน่าจะพูดภาษาฝรั่งเศสค่ะ คือน้องตั้งใจทำมากๆ แอดไม่ทราบว่าน้องพูดแล้วแปลว่าอะไรนะคะ ถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์แชร์เรื่องราวกันได้ และพอน้องยกแขนดูข้อมือนะคะ ที่มีการจดโพยมาค่ะ แฟนแล้วคือรู้เลยว่าน้องจดโพยมานะคะ แล้วคือขำหัวเราะกันยกใหญ่ค่ะ ด้วยความเอ็นดู เจ้าตัวก็เขินละค่ะ แต่ก็ตั้งใจก็จะพูดให้จบ แฟนๆนะคะ ก็กรี๊ดกันยกใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ น่ารักมากๆ ความบลิงก็ตั้งใจทำให้ ความน้องลิซ่าก็ตั้งใจทำให้บลิงฝรั่งเศสด้วยเช่นกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ความน้องลิซ่าจดโพยภาษาฝรั่งเศสนะคะ พอพูดออกไปฝรั่งเศสก็กรี๊ดดังสนั่นเลยละค่ะ ความเพลง Money ครองทุกพื้นที่ครองทุกทวีปซะจริงๆ ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้